สวัสดีครับแฟนๆช่องไซก้อยครับอยู่กับผมเจษไซก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็ไปที่ ไลน์ แอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับคืนนี้จัดไปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของแต่ละกลุ่มนะครับก็ไล่เรียงกันตามกลุ่มเลยก็ได้ครับไปที่เวลาตีสองครับในกลุ่ม E ครับเรดบูลซาลบวกจากออสเตรียครับจะเปิดบ้านเจอกับ เอ ซี มิลานจากอิตาลีครับเสาบวกเนี่ยเล่นในลีกชนะมาหกเกมติดครับถือว่าฟอร์มดีมากนะครับตัวหลักมีเฟอร์นันโดครับตัวรุกชาวบราซิลที่เหลือมีโนอาโอคาฟอร์ครับกองหน้าชาวสวิสนะครับรวมไปถึงเบนจามินเซตโก้ครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีชาวสโลเวเนียเป็นตัวชูโรงนะครับฝั่ง เอ ซี มิลานเพิ่งจะเอาชนะอินเตอร์ในเกมดาร์บี้แมตช์มา สามสอง ครับสลาตันยังเจ็บนะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือเนี่ยซานโดโตนาลีจูเนียร์แมสเซียสนะครับแนวรุกอย่างราเฟลเลอากำลังท็อปฟอร์มครับรวมไปถึงโอลิวิเยชีรูด้วยนะครับเจอผลล่าสุดคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เอ ซี มิลานเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ เอ ซี มิลานบุกมาเหนือกว่านะครับแต่อย่างที่บอกไปครับมิลานดีก็จริงครับแต่ผมมองว่าเรดบูลซาลบวกก็ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะเกมในบ้านนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะครับเกมรุกถือว่าจัดจ้านครับผมว่าไม่ง่ายสำหรับ เอ ซี มิลานที่จะบุกชนะในเกมนี้ครับเชียร์ไปที่เรดบูลซาลบวกจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ในบ้านตัวเองนะครับ ขยับไปที่เวลาตีสองตรงในกลุ่ม F ครับอาเบไลซิกจากเยอรมันครับจะเปิดบ้านเจอกับชัคตาโดเนตจากยูเครนครับไลซิกเนี่ย ลงเล่นในเกม ในเกมบุนเดสลีกาล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาเละศูนย์ต่อสี่ครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจเหมือนกันนะครับยูซุฟโพเซนก็ยังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักก็เควินแคมเพลดานี่โอโมนะครับแนวรุกอย่างติโมแวร์เนอร์คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเหมือนเดิมฝั่งของชัคตาโดเนตแชมป์ลีกจากยูเครนครับจริงๆจะว่าไป line up ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะเป็นผู้เล่นในประเทศนะครับเอาง่ายๆเสริมน้อยมากครับมีมิโครายมูดิกดานิโลซีดานเป็นตัวทีเด็ดนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับก่อนเกมเขายกให้ไลซิกเป็นต่อครับเยอะพอสมควรผมว่าเกมนี้ชัคตาโดเนตไม่น่าสู้ได้ครับถ้าดูจากแง่โมเมนตัมครับชัคตาโดเนตนี่ปัญหาในประเทศด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้การเสริมทัพน้อยลงนะครับไลซิกยังไงก็ดูชื่อชั้นเกรดดีกว่าครับผมว่าเล่นในบ้านเกมนี้ไลซิกจะยิงขาดชนะถึงสองประตูได้เชียร์อาเบไลซิกนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับกลาสโกเซลติกจากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าถ้วยนี้เรอัลมาดริดจากสเปนครับเซลติกเนี่ยออกสตาร์ทในลีกสกอตชนะหกเกมรวดนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มกลาสโกเรนเจอร์คู่ปรับ สี่ศูนย์ นะครับจริงๆดาวดังชุดนี้ก็มีหลายคนนะครับโจฮาร์ตประตูตัวเก่าครับตรงกลางคาลัมแม็กเกรเกอร์แล้วก็มีโชต้าตัวรุกโปรตุเกสนะครับกองหน้าเป็นเคียวโกะฟูรุฮาชิกองหน้าญี่ปุ่นครับเจอกับมาดริดของคาร์โลเชลอตติครับออกสตาร์ทในลาลิก้าสุดยอดนะครับชนะสี่เกมรวด เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบติสมา สองหนึ่ง นะครับ จริงๆตัวหลักก็พวกดาวิดอาลาบา ลูก้าโมดิช วินิซิอุสโจเนีย รวมไปถึงคาริมเบนเซม่าเหมือนเดิมนะครับ คือผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้เซลติกอาจจะแกร่งก็จริงครับ แต่ว่าเกมนี้เจอของจริงครับมาดริดชั่วโมงนี้แกร่งทั่วแผ่น มีผู้เล่นเก่าๆผสมกับผู้เล่นดาวรุ่งที่ขึ้นมาดูลงตัวนะครับ ผมว่าเซลติกต้านไม่อยู่ครับมาดริดจะบุกชนะแน่ หนึ่ง ประตูลุ้นเม็ดสองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับ สรุป สาม ทีมในคลิปนี้ครับผมชอบไปที่เรดบูลซาวบวก อาร์เบไลซิกและเรอัลมาดริดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะรู้สนุกกันก็ไปที่ไลน์แอดพักยก เจ็ดสิบเจ็ด เหมือนเดิมครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ